สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็หาราคาที่เบาที่สุดที่เราเจอแล้วนะคะ มาฝากทุกๆคนให้ได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รถขับได้นะคะ ไม่ใช่ขายซากเนาะ เป็นรถขับได้นะคะ มีเล่มแอร์เย็นนะคะ คันนี้เขาขายตามสภาพนะคะ สภาพก็คือเป็นสีภายนอกนะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นสีแตกสีร้าวทั้งคันเลยนะคะ ต้องไปทำสีใหม่เนาะ นี่นะคะ เป็นพวงมาลัยแต่งนะคะ ภายในก็ขายตามสภาพเช่นกันนะคะ ก็คือโดยรวมแล้วขายตามสภาพเลยค่ะ แต่รถสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ สำหรับคันนี้ เบอร์โทรเจ้าของเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ท่านใดสนใจโทรกิ้งก้างไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เน้นโทรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ